พบกับรายการข่าวเมาส์สุดมัน ตั้งแต่ดึกยันเช้า รวบรวมข่าวสารทุกแห่ง รู้ข่าวเช้าก่อนใครกับพิธีกรที่จะมาคุยข่าวแบบฉบับคนอารมณ์ดี เจาะลึกแวดวงกีฬาทั้งไทยและเทศ เมาส์แซบมันเป็นกันเอง แฉลึกแฉลับวงการบันเทิง กับคลิกมันยันเช้า
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
TVPOOL Live
ช่วง Star News สนับสนุนโดย New Vios TRD Sportivo
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทีวีพูลไลฟ์ค่ะ
ทีวีพูลไลฟ์ค่ะ พี่แจ๊คคะว่าไหมคะว่าเพื่อนเนี่ยนะคะ มีหลากหลายประเภทค่ะเพื่อนนะคะ
ค่ะ
เพื่อนกินเพื่อนเที่ยวนะคะ แต่ว่าเพื่อนแท้เนี่ยหายากจัง
ก็เราสองคนนี่ยังไงล่ะคะ เป็นเพื่อนแทนคุณผู้ชมค่ะ คอยอัปเดตข่าวบันเทิงนะคะ มาฝากกันทุกวันไม่มีวันหยุดไม่มีวันเบื่อเลยล่ะค่ะ
โอ้โห เรียกได้ว่าใครที่อยากดูข่าวแซ่บๆข่าวด่วนๆเนี่ยนะคะ มาดูพวกเราได้เลยจัดเต็มให้แน่นอนค่ะ
ว่าแล้วไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ กับช่วงนี้เลยค่ะ Star
Star News
รับกระแสฟุตบอลโลกที่กำลังมาแรง Tesco Lotus จัดกิจกรรมเต้นแซมบ้าสร้างปรากฏการณ์โลกจารึกใน Guinness World Record โดยมีพระเอกดังเจมมา และชาวไทยมากกว่า 500 คน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ บรรยากาศจะเป็นอย่างไร เราไปชมกันดีกว่าค่ะ
ก็จุดประสงค์ในการจัดงานนะคะ ก็คือตอนแรกเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าช่วงนี้จะเป็นเทศกาลของฟุตบอลโลก Tesco Lotus เองเนี่ยโดย วิธีการดำเนินงานของเราคือเราอยากให้ความสุขกับลูกค้า แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยทุกเย็นเนี่ยถ้าจะเห็นเราจะมีการเต้นแอโรบิกหน้าห้างส่งเสริมสุขภาพสองอย่างที่เราอยากได้ก็คือ 1 ความสุข อันดับที่ 2 คือเรื่องของแอโรบิกซึ่งให้เรื่องของสุขภาพ
ใจมากครับแล้วก็ตื่นเต้นมากคือ moment ที่เราตอนที่เรา ร่วมงานกิจกรรมคือเราก็เต้นอย่างแอโรบิกอย่างสนุกมากทุกคนก็เก่งมากแล้วก็พอได้รับทำลายสถิติเรียบร้อย ก็รู้สึกที่ดีใจมากที่วันนี้ได้เป็นหนึ่งในพยาน งานที่ดีมาก
กิจกรรม Tesco Lotus ในครั้งนี้ถือเป็นการสร้างกระแสความคึกคักรับเทศกาลบอลโลก และยังสร้างปรากฏการณ์ที่โลกต้องจารึกใน Guinness World Record ต้นหอมแต่งลิเกหมอบคลานขอคืนดีแท็กพระรันยูส่วนคิมเบอรี่เปิดอกหมดเปลือกข่าวเข้าข้างหมากทะเลาะมิ้นจน unfollow โต้ทะเลาะผู้จัดการพี่สะสา
ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะ ถ้าเกิดมีโอกาสก็คุยกันเหมือนเดิม ไม่ได้ unfollow นะคะ อาจจะ follow เป็นคนต้นๆ ไม่ได้มีผู้จัดการเป็นหลักก็ยังให้เกียรติเขาแล้วก็เคารพเขาเหมือนเดิม
ส่วนอาร์ตี้โต้เล่น love scene จนทะเลาะกับแฟนชวนดูไวฟิน
ไม่มีทะเลาะครับก็บอกว่าเอ้ยมีถ่าย love scene คือเราทำงานตรงนี้ด้วยครับเขาก็รู้ว่าแบบมันคือการทำงาน ทุกคนก็ตั้งใจทำงานไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือทีมงานทุกคน
ฝากน้องลูกจันทร์ฟินจัดละครไวฟินแรงคนยกให้เป็นเจ้าหญิงสกอยค่ะ
แล้วคราวนี้หนูดูใน Facebook มีคนแต่งตัวเหมือนหยกแล้วเขาก็ลงว่าหยกไวฟินเขาเป็นสกอยจริงๆเลย ก็ดีใจค่ะ มีคนที่ชอบที่เราแสดงเป็น character ของหยก
เกรซรับควงพิมพ์ดาวจริงเปล่าแย่งกับพี่ฮั่น
คือฝากน้องเขาซื้อของแล้วก็นัดไปเอาของก็เลยติดเลี้ยงข้าวน้องเขามื้อนึงตอนแรกเราก็กลัวจะเป็นข่าวเหมือนกันแหละก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรที่เขาเป็นข่าวกับฮั่นก็ยังได้คุยกับเขาอยู่นะแล้วก็ตอบไปตามตรง
ส่วนอเล็กลุ้นสุดใจอยากเล่นหนังคู่เต้ยจรินพร
งานที่อยากที่จะร่วมงานกับเขามากที่สุดน่าจะเป็นหนังครับผมว่าเขาเก่งทางหนังมากกว่า อยากจะมาเจอกันสักเรื่องวัดกันว่าจะยังไง
ฟากมะนาวรับสนิทมิกทองระยะแต่ไม่เรียกแฟนปล่อยหนุ่มนักบอลเป็นแค่พี่ชายค่ะ
ก็เป็นเพื่อนด้วยนิสัยเขาน่ารักเราผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มเขาต้อง take care ดูแลปกติ
นักบอลยังอยู่ไหม
พี่เขาเป็นพี่ที่ดี เราก็บอกแล้วว่าช่วงนี้เราเรียน
วันนี้พิงกี้ birthday ครบ 28 ปีรุดทำบุญบ้านเด็กพิการ ยันยังโสดขอลุยนางโชว์
ยังมีอีกหลายซีนที่จะต้องเป็นโชว์ที่แบบว่าอลังการมาก เรื่องแบบนี้ไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยๆ ดูๆกันไปเรื่อยๆค่ะ แต่ว่ายังไม่มีใครมาวิน
ส่วนกันลุยโปรโมทสี่แผ่นดินฟิน birthday คู่จิ้นหมอฤทธิ์
ก็ขอให้ฤทธิ์มีความสุขมากแล้วกันอยากให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขารักเป็นกำลังใจให้ฤทธิ์ในการเรียนให้จบเร็วๆด้วยแล้วก็จะได้มาทำงานอย่างเต็มที่ในวงการนี้นะฮะ
ฟากอาฟิตปังหวังโชว์กล้ามแข่งรุ่นพี่ หันมาดูอาเมน พร้อมแล้วละครเวทีเรื่องแรกฟิตหนักน้ำหนักลด 9 กิโลค่ะ
พี่อาร์สอนฟิตเนสผมตลอดเลยครับ ช่วงเช้าผมจะฟิตเนสเอง แล้วก็พอมาเข้ากองปุ๊บก็จะแบบเล่นตามพี่อาร์ตอนนี้ผมเข้ามาสตาร์ผมหนัก 70 ตอนนี้ก็เหลือ 61.9 ครับ
ปุ๊กลุกน้ำชาแกลนมาเต็มแกลนอัปเดตอาการป่วยลามมาที่คอ
เป็นเกี่ยวกับเรื่องคอมันอักเสบเราก็ว่าเราทำไมเราถึงปวดหัวบ่อยเคี้ยวอาหารก็แบบปวดกรามไปตรวจพบว่าข้อต่อกรามอักเสบนี่เอง
ฟากพีเคควงโยเกิร์ตสยบข่าวรักร้าวด่วน
ไม่มีหมูนะไม่มีอะไรจริงๆอ่ะมีเพื่อนนักข่าวนี่แหละครับส่ง SMS มาบอกเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเมื่อวานยังเห็นหวานอยู่เลยใน IG
คืองงมากไม่รู้ข่าวนี้มาได้ไง คือเราสองคนก็แบบปกติกันมาก
ส่วนน้ำชาโต้พาแฟนไปที่ญี่ปุ่นด้วย
ไปไทย festival ที่นู่นก็ได้เชิญไปนาโกยาไปกับผู้จัดการไปกับทีมงาน ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่อะค่ะช่วงนี้
ตบท้ายปุ๊กลุกลัดฟ้าไปอังกฤษ ยันพี่อ้ำไม่ได้หาแฟนให้แน่นอนค่ะ
จริงๆ ปกติไม่ค่อยได้คุยกันเรื่องนี้เท่าไหร่ พูดนะเอ้ยเมื่อไหร่จะมีแฟนอะน้องโอ้ยนานอะพี่หาไม่ได้
ช่วงหน้าห้ามพลาด ยาย่าณเดชน์ถูกวิจารณ์ออกจากกลุ่มไลน์เหมือนไม่รักเพื่อน ติดตามได้ในช่วง Talk of the Town ค่ะ
TVPOOL Live.
TVPOOL LIVE.
ช่วง Talk of the Town
รู้ลึกรู้ดีต้องที่นี่เท่านั้นนะคะ แล้วก็อัปเดต Exclusive สุดๆ เลยนะคะน้องป้าย
เอาเป็นว่านะคะพี่แจ๊คใครที่อยากรู้ลึกรู้ดีแบบนี้ต้องติดตามช่วงนี้ค่ะกับช่วง
Talk of the Town
เป็นอีกคู่ที่ถือว่าอยู่ในแก๊งเดียวกับหนุ่มหมากปริญและสาวมิ้นท์ชลิดาที่กำลังมีปัญหาเปิดศึกทะเลาะกันอยู่ตอนนี้ ซึ่งงานนี้ทำเอาพระนางคู่ขวัญณเดชน์ยายาได้ตัดสินใจออกจากไลน์กลุ่มไป
ไม่รู้ว่าหนูออกมาแล้วอ่ะ <laughs> ด้วยแบบว่าเหตุการณ์อันนี้ที่มันค่อนข้างแบบว่านานแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากเข้าข้างใคร เพราะฉะนั้นออกเลยดีกว่า
ประเด็นคือไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะพูดง่ายๆแต่ก็ไม่อยากมีปัญหาอะไรก็เลยออกมาก่อน
มีคนออกบ้างครับผมลำบากใจอยู่แล้ว เอางี้แล้วกันตอนนี้ในกลุ่มเนี่ยเหลือแค่ผมมากกี้แล้วก็มิ้นท์3คนครับ
ยังไม่อยากไปพูดหรือว่าอะไรก็ให้ทุกอย่างเขาได้แบบว่าอธิบายกันเองหรือว่าเคลียร์กันเองก่อนดีกว่าแล้วเราค่อยมาเป็นกำลังใจให้กันยังไงก็เป็นเพื่อนกันที่ทำงานกันมาอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นทั้งหมากทั้งมิ้นท์ทั้งคิมทั้งยาย่าทั้งณเดชน์ทั้งพี่บอยทุกคนก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่แต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันก็เดี๋ยวมันก็ต้องผ่านไปค่ะ
ล่าสุดเลยทำให้เกิดกระแสวิจารณ์ตามมาว่าที่ณเดชน์ยายาออกจากกลุ่มดูเหมือนไม่รักเพื่อนไม่ช่วยเจรจาไม่ช่วยหมากมิ้นเคลียร์
จริงๆแล้วเราก็เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างเหนียวแน่น4 ปีแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้คิดว่าออกมาเพราะว่าไม่เป็นห่วงเพื่อนแต่เราออกมาเพราะว่าเราคิดว่าวิธีนี้เขาน่าจะเคลียร์กัน2คนน่าจะดีกว่า
ยาย่ากับณเดชน์ที่ออกไปเนี่ยคือไม่ได้ว่ามีปัญหาอะไรด้วยเขาแค่อยากจะให้เพื่อนๆได้รู้ว่าเคลียร์กันก่อนนะเราให้กลับมารวมกันดีกว่า
เพื่อนก็ยังเป็นเพื่อนอยู่นะครับผมเราก็ให้กำลังใจกันไปมีอะไรที่เราแนะนำกันได้ติชมกันได้เราก็ทำอะไรที่เราบอกกันได้ก็บอกอะไรที่บอกไม่ได้เราก็ไม่บอก
เราก็จะโกรธเขาไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเขาก็มีสิทธิ์ของเขาผมคิดว่าบรรลุนิติภาวะแล้วผมโตแล้วสามารถคิดอะไรเองได้
ยาย่ากับณเดชน์เขาก็ไม่อยากเห็นเพื่อนทะเลาะกันไปเคลียร์กันอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วโอเคยังไงแล้วเราค่อยกลับมาสร้างกลุ่มไลน์ใหม่
เป็นกำลังใจจากข้างนอกปล่อยให้เรื่องมันค่อยๆซาไปก่อนแล้วเดี๋ยวอาจจะค่อยมาคุยกันอีกที
ก็จริงๆอยากให้จบด้วยการเข้าใจกันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมาเราทุกคนเป็นคนนอกเราก็ต้องติดตามดูด้วยกันว่าจะเป็นยังไง
ยังไงเราก็ผ่านอะไรมาเยอะแล้วก็อยากจะให้เคลียร์กันให้ได้เอาใจช่วยทั้งสองคนเลยค่ะ
เวลาสองคนตีกันเนี่ยมันก็จะเกิดลูกหลงได้ถ้าบางคนอยู่ด้วยถ้ายังอยู่ในกลุ่มก็ต้องไปรับรู้ถึงความขัดแย้งแล้วก็ไม่รู้ใครผิดใครถูกเขาก็เลยคิดว่ากลัวโดนลูกหลงออกดีกว่าไม่ต้องรับรู้อะไรเลยค่ะ
แหมที่ณเดชน์ยายาเขาออกมาจากกลุ่มไลน์ก่อนเพราะว่าอยากให้หมากมิ้นหันหน้าเคลียร์กันให้จบเคลียร์ชัดนะคะท้ายที่สุดมิตรภาพก็ยังอยู่เพื่อนก็ยังเป็นเพื่อนอยู่วันยังค่ำละเจ้าค่ะ
หมดเวลาแห่งความสุขแล้วล่ะค่ะน้องป้าย
โอ้โห ยังไม่อยากให้หมดเวลาเลยอยากยื้อไว้นะคะ อยากยื้อไว้ค่ะพี่แจ๊ค
เหมือนกล่องใบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
งั้นเอากล่องไป
โอ้ย
แซวเล่นนะคะ ก็สามารถติดตามชมรายการ
ค่ะ
TVPOOL Live ได้ใหม่พรุ่งนี้แน่นอนค่ะ
กับเวลาดีๆนะคะ ที่ห้ามพลาดเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ 19:45 นถึง 20 นาฬิกานะคะ
วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วล่ะค่ะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
TVPOOL Live.